Pound Review สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว จุดตะเกียง Coleman Northstar นะครับ วันนี้จะมาลองจุดตัวนี้ครับ Indigo ครับ สองตัวนี้ไม่จุดครับเก็บไว้ก่อน จุดตัวนี้เลยดีกว่าครับ แกะกล่องก่อนเลยครับ แกะกล่องมาก็จะเจออย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวต้องผูกไส้ก่อนนะครับ Indigo ตรงไหน นะครับไส้เดี๋ยวหาไส้อีกอันหนึ่งซื้อมาต่างหาก นี่ครับเบอร์95ก็แกะ น็อตตรงหัวนะฮะแล้วก็ดึงค่อยๆดึงนะครับ ดึงขึ้นมาเลย ก็จะติดอันนี้มาทั้งอันเลยนะครับ วางไว้ก่อน ครับนี่ครับเดี๋ยวจะมาผูกไส้ ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เบอร์95ทำไมถึงเป็นเบอร์95เนี่ยลองวัดดูครับว่ามันได้95จริงหรือไม่95มิล ใช่ครับผมว่ามันได้95มิลจริงๆนะฮะ จากฐานถึงตรงนี้ โอเคเดี๋ยวลองผูกกันดูครับ ก่อนอื่นก็แกะซองนี้ก่อนครับ เบอร์95ใช้ไส้เดียวนะครับไส้ใหญ่ นี่ครับ ไส้ค่อนข้างใหญ่เลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกห่อมาให้ด้วยสวยงาม แข็งแรงครับกันบาดถุง ผูกเลยครับ ผูกด้านบนก่อนครับ รู้สึกว่าใส่ได้พอดีเลยครับ แค่คลิปลงไปเฉยๆเป็นคลิปนะครับ ไม่ต้องมัด อีกอันนึงครับข้างล่าง ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวลอง เผาไส้กันก่อนครับ เอ้ยอย่าเพิ่งเผาไส้ใส่แก๊สก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปเผาจะเผาพร้อมกับแฟลชไปเลยครับ นี่ครับใช้แก๊สของอะไรก็ได้ครับใส่ไหนก็ได้ หมุนมาเลยครับ ติดวาล์วแล้ว ก็คือจุดไฟเผาไส้เลยครับ เผาเลยครับ อย่าไปสูดดมนะครับ เผาให้เป็นสีขาว ก็ใช้ได้ ผมว่าเปิดแก๊สช่วยหน่อยก็ได้นะครับ นี่ครับ โอเคเปิดแก๊สช่วยเผามัน โอ้สว่างมากเลยครับ แสบตา โอเคปิดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่โป๊ะเลยครับ แล้วใส่โป๊ะนี่ค่อยๆใส่นะครับ ใส่ให้ตรงเกลียว ตรงนี้ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกทีครับ นี่ครับ สวยงามครับเร่งหลีได้ อันนี้คือเต็มที่แล้วครับ โอ้โห สว่างมาก ร้อนเลยครับเดี๋ยวลองปิดไฟดูครับ เห็นไหมครับ สว่างมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ